สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำกับข้าวนะคะ ก็มีผัดสโนว์พีนะคะ ผัดถั่วลันเตาค่ะ ใส่หมูค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ แต่เป็นต้มยำรวมค่ะ เป็นต้มทั้งกุ้งแล้วก็มีทั้งหมูค่ะ แต่ขาดไปก็คือขาดอะไรนะคะ ขาดขิงข่าค่ะ เพราะข่าหมดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คนค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ส่วนผัดอันนี้ก็ต้องรอให้ถั่วลันเตาสุกนะคะ เราก็มาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ อืม อร่อยค่ะ เพราะพี่ใส่พริกหยวกนิดหน่อยเพื่อความเผ็ด แต่ไม่เอาเผ็ดมากค่ะ ให้มันมีรสชาติความเผ็ดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามีไอกรุบกริบ คงเพราะควันกับข้าวค่ะ โอเคค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ พี่พิมขอตัวไปเตรียมจานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ น่าทานไหมคะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็ผัดถั่วลันเตาค่ะ บ๊ายบาย